สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน กลับมาพบกับเปิ้ลแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ลงคลิปนานมากๆเลยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ ถ้าใครสังเกตแล้วก็เป็นแฟนคลับตัวจริงของเปิ้ลนะคะ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของเปิ้ลค่ะทุกคน ก็คือว่าตอนนี้นะคะ เปิ้ลกลับมาจากเมืองไทยได้ประมาณ วันที่เท่าไหร่นะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง วันแล้วนะคะ อยู่ที่ เยอรมันได้ สิบสอง วันแล้วนะคะทุกคน กลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็คือตอนที่เปิ้ลกลับเมืองไทยนะคะ เปิ้ลไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะทุกคน แล้วก็อาจจะมีแบบ เอ่อ อะไรนะ ลง เอ่อ รูปลงอะไรในเพจบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลงใน Instagram บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็โดยหลักๆก็คือว่าไม่ได้ทำ YouTube เลย ไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ว่าเปิ้ลก็มีการ อัดอัปเดตอัดอะไรไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอตัวแป๊บหนึ่งแมวค่ะ แมว แล้วจะมาเล่นอะไร เฮ้ย กำลังทำงาน อืมมา มาให้ดูเลยค่ะทุกคน ตัวดื้อ ตัวดื้อ นี่ค่ะ แมวของลูกสาวนะคะ โอ้ย ดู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  กิน กินอันนี้ของเปิ้ล นี่ค่ะ เจ้าแมวฝรั่ง ขนสีเทา ขนสีฟ้าฟ้าเทาเทาม่วงม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ย ดื้อมากค่ะ พอดีลูกสาวเขาไปผ่าตัดซีสนะคะ แล้วก็ ก็เลยเอาแมวมาฝากไว้ที่เปิ้ลนะคะ สามตัวนะคะ แต่ว่า มีตัวหนึ่งอ่ะย้ายมาอยู่กับเปิ้ลโดยสมบูรณ์เลย เพราะเขาไม่อยากอยู่ที่นู่นแล้วเขาแยกตัวเขาขอมาอยู่กับเปิ้ลนะคะ แมวขอมาอยู่กับเปิ้ลนะคะ อันนี้เรื่องแมวจบไปนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้เขาดึงสายโทรศัพท์ของเปิ้ลค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเก่าๆก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็จะรู้นะคะว่าหน้าตาของเปิ้ลเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวนะคะ เปลี่ยนไปไม่เยอะค่ะ ทำนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือว่าเปิ้ลกลับเมืองไทยไปนะคะ เพราะว่าเปิ้ลอะไปทำตาค่ะทุกคน แล้วก็ไปทำจมูกมานะคะ ทำไมต้องทำ อ่า ถามอันดับแรกก่อนทำไมต้องทำนะคะ เพราะว่าจมูกเดิมของเปิ้ลนะคะ ทำมา สิบเอ็ด ปี สิบสอง เกือบ สิบสอง ปีแล้วนะทุกคน แล้วก็มันเบี้ยวตั้งแต่วันทำวันแรกละ เบี้ยวตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเปิ้ลก็ทนอยู่กับมันมาจน สิบเอ็ด สิบสอง ปีค่ะ ก็คือคิดจะทำตั้งแต่ปีที่แล้ว โอ้ยคิดจะทำหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าจะกลับตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันติดโควิด แล้วก็โดนเครื่องบินยกเลิกอะไรนู่นนั่นนี่ เปิ้ลเลยยังไม่ได้กลับไปนะคะ แต่ก็ได้มีการจองคุณหมอไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ จองก็คือโอนเงินไปจองค่าทำนะคะ ตอนแรกเปิ้ลจะทำนะคะ สิ่งที่เปิ้ลจะทำตอนแรกเลยนะคะ ก็จมูกแล้วก็หน้าอกนะคะ จะทำจมูกกับหน้าอกนะคะ แต่ว่า พอไปเอาจริงๆแล้วเปิ้ลลองดูแล้วการใช้ชีวิตของเปิ้ลอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะกับการแบบว่ามีหน้าอกใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่ที่นี่เนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หน้าอกหรือว่าอะไร แล้วก็ต้องใส่แต่เสื้ออย่างเงี้ยค่ะ มันหนาวซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็หน้าร้อนก็มีนิดหน่อยก็ได้โชว์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเปิ้ลก็เลยคิดว่าเออเปลี่ยนจากหน้าอกมาเป็นตาดีกว่านะคะ เพราะว่าตาของเปิ้ลนะคะ ตอน พออายุตั้งแต่ สี่สิบ สามสิบเก้า สี่สิบ ขึ้นมานะคะ ตามันก็จะตกแล้วก็หนังตาเปิ้ลประมาณ สี่ห้า ชั้นนะคะ เยอะมาก หนังตาก็คือค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า เอ้ย เป็นทำตากับจมูกดีกว่าอะไรค่ะ ก็คือ ก็ พอดีหมอคนที่เปิ้ลจองไปนะคะ คุณหมอนะคะ ก็คือทำได้หมดเลยนะคะ ตาจมูกนมอะไร เปิ้ลอยากทำที่เดียวจบเลย เพราะว่าเวลาของเราค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เปิ้ลกลับเมืองไทยแค่หกอาทิตย์นะคะ แล้วก็คือรอให้เคสเขาปิดเทอมที่โรงเรียนนะคะ ปิดเทอมใหญ่ถึงจะกลับได้นะคะทุกคน มันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องแบบว่าหาหมอ เปิ้ลก็หานาน ศึกษานานนะคะกว่าจะทำได้ กว่าจะได้หมอคนนี้นะคะ แล้วก็ถูกใจมากๆค่ะทุกคน ราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าคือแบบทำแล้วสบายใจอะไรเงี้ย เราไม่อยากจะกลับไปแก้อีกอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นดูจมูกของเปิ้ลนะคะทุกคนนี่ จมูกนะคะ เอ่อ นี่ จมูกของเปิ้ล เปิ้ล เปิ้ลไม่ได้ทำแบบ open นะคะ เปิ้ลทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบซิกล็อก แบบว่าเออล็อกให้มันตรงๆเฉยๆ แล้วก็ซิลิโคนรองปลายด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเยื่อเทียมนะคะ เปิ้ลไม่ได้ใช้กระดูกหลังหูนะคะ เปิ้ลใช้เป็นเนื้อเยื่อเทียมนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผ่าเปิดแบบนี้นะคะ ก็คือทำแบบว่าปาดข้างในเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็แก้อันเก่าออกนะคะ แล้วก็ตาก็ทำเป็นตาสองชั้น แล้วก็ตัดเป็นตัดหางที่มันตกๆออกมา เพราะเราอายุมากนะคะ หางมันก็จะตก มันก็จะตัดลงมานะคะ เดี๋ยว เอ่อรูปแล้วก็อะไรเงี้ย เดี๋ยวเปิ้ลจะทำให้อีกวิดีโอนึงนะคะ วิดีโอนี้ก็คือมาพูดคุยคร่าวๆ แล้วก็มาให้ดูอัปเดตหน้าตาหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ของเปิ้ลนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตาเนี่ยมันก็จะรอยุบอีกนะคะทุกคน อีกประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีก็จะแบบเข้าที่ที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังชั้นตาก็ค่อนข้างจะยังใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าถือว่าภายในหนึ่งเดือนถือว่าดีมากๆนะคะทุกคน ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเปิ้ลชอบมากๆ แล้วก็จมูกชอบมากๆทุกคน สามีเปิ้ลบอกว่าห้ามเอาจมูกอย่าทำโด่ง โด่งกว่าเขาเนาะ อย่าให้โด่งกว่าฝรั่งอะไรเงี้ย แล้วเปิ้ลก็เลยไม่ ไม่ทำแบบ open แล้วเปิ้ลก็ เปิ้ลก็จะไม่ทำแบบว่าโด่งปิดลิดอะไรเงี้ย เปิ้ลไม่เอา เปิ้ลก็เอาแบบว่าโด่งธรรมชาติปลอดภัยแบบนี้ค่ะทุกคน ก็คือว่าเนี่ยลอง ลองดูข้างๆนะคะ คือแบบโด่งนิดเดียวเปิ้ลบอกคุณหมอ เปิ้ลไม่มีทรงดาราทรงอะไรไปให้คุณหมอนะคะ เปิ้ลบอกคุณหมอว่าเอาที่เข้ากับหน้า หน้ากำกาม หน้าเรียวๆของเปิ้ลแบบนี้ให้มันเข้ากัน แล้วก็ดูไม่โดด ดูไม่พุ่งไม่อะไรมาก ดูแบบเป็นธรรมชาติ ดูแล้วให้มันดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบว่า ดู ดูเข้ากับหน้าของเราอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ตานะคะ คุณหมอก็ออกแบบตาให้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดีมาก คุณหมอทำดีมาก ทุกคนดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะลงรายละเอียดของคลินิก แล้วก็รายละเอียดของการไปทำ แล้วก็รูปที่มันบวมๆอะไรต่างๆ ที่ทุกคนอยากดูนะคะ รูปนั้นให้นะคะ อันนี้ก็ให้มาดูตอนสวยๆก่อนนะคะ ตอนแบบนั้นเดี๋ยวค่อยให้ดูอีกอันนึง เพราะเปิ้ลยังไม่มีเวลาตัดคลิปนะคะ เพราะว่าเปิ้ลกลับมาถึงนี่วันที่เก้านะคะ พอวันวันเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มันก็เริ่มทำงานยาวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหยุดไปแบบหกอาทิตย์อะทุกคน <laughs> ก็ต้องกลับมาก็ต้องมาชดใช้กรรมนะคะ แล้วก็ กินอะไรก็กินไม่ค่อยได้นะคะเพราะอยู่เมืองไทยเพราะว่าทำ ผ่าตัดตั้งแต่วันที่สิบสามสิงหานะคะหลังจากนั้นเปิ้ลก็กินอะไรไม่ได้เนาะของแซ่บของนัวอะไรก็กินไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ค่อยอยากทำวิดีโอส่วนมากจะเป็นการพักฟื้นตัวเองมากกว่านะคะการอยู่บ้าน ดู เล็บเล็บทำมานะคะตอนอยู่เมืองไทยอยู่ได้นานมากนะคะเล็บ สีเจลเนาะไปทำสีเล็บสีเจลมาพอมาอยู่นี่ไม่ถึงสิบวันนะคะเล็บลอกเล็บพังว่าทำงานแล้วก็ทำงานบ้านนะคะถูบ้านถูอะไรซักผ้าล้างจานไม่ได้ซักมือด้วยนะแต่ว่ามันต้องใช้มือเยอะมันกลับมามันก็พังอ่ะแต่อยู่เมืองไทยนะกดสั่งกดสั่งกดสั่งอาหารแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็อยู่นานนะคะเป็น มีความสุขมากเลยค่ะกลับเมืองไทยแบบอากาศร้อนฝนนะคะแต่ว่ามันมีความสุขเนาะได้กลับเมืองไทยโดยที่เปิ้ลไม่ได้กลับมาสามปีกว่าใช่ไหมคะเคสก็มีความสุขมากไม่อยากกลับมาเยอรมันเลยนะคะนางก็อยากอยู่นู่นนะคะสนุกมากเล่นถึงมันจะร้อนถึงมันจะอะไรแต่มันก็เป็นบ้านของเราเนาะมันเป็นประเทศที่เราเกิดเติบโตมาประมาณนี้ค่ะของกินของอะไรมันก็มีครบอะไรเงี้ยเปิ้ลเพิ่งจะไม่ได้กินแบบว่าแซ่บๆนะคะก็ตอนกลับตอนไปถึงวันแรกเพื่อนมารับอันนั้นได้กินอาหารทะเลได้กินอะไรแซ่บๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเปิ้ลก็ต้องแบบว่าเตรียมผ่าตัดใช่ไหมคะก็ได้แอบแอบแซ่บบ้างอะไรบ้างแล้วก็หลังจากผ่าตัดคุณหมอก็ห้ามกินหนึ่งเดือนแต่เปิ้ลก็แอบกินตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์แรกนะห้ามกินปลาร้านะแต่เปิ้ลก็แอบแล้วว่ามันอยู่ในถิ่นที่เราแบบมันต้องกินอะทุกคนถ้าไม่กินปลาร้ามันก็อยู่ไม่ได้นะคะแล้วก็นอกจากทำตาทำจมูกนะคะทุกคนก็จะมีเป็นทำเป็นคิ้วนะคะเนี่ยเป็นคิ้วแบบเป็นเส้น hair สตรง stroke อะไรนะคะ ทำที่บุรีรัมย์ตอนแรกเปิ้ลจะไปทำที่กรุงเทพนะคะที่กรุงเทพก็ราคาสูงมากเปิ้ลก็เลยลองดูที่บุรีรัมย์ที่ไหนมีสวยเออก็ลองไปดูเขาก็ทำก็ทำดีอยู่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นคิ้วแบบเป็นเส้นเส้นเส้นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คิ้วนี่ก็ได้อะไรอะไรเนี่ยสองอาทิตย์ค่ะคิ้วทำได้สองอาทิตย์นะคะแล้วก็ มีฉีดโบท็อกนะคะทุกคนฉีดโบท็อกเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเงือกขึ้นอย่างเงี้ยนะ <laughs> หัวเปิ้ลก็จะเป็นย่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 นใช่ไหมคะแต่ตอนนี้หัวเธอก็ไม่แคร์ทุกคนช่างมันเปิดโหนกรับซับค่ะไม่ต้องไปกลัวนะไม่ไม่ตัดหน้าม้าลงมาปิดด้วยใครจะว่าหัวเถิกอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะเปิ้ลชอบแบบนี้คือแบบนี้แหละใช่เลยนะคะหัวคนเขาเรียกว่าหัวรับทรัพย์นะคะหัวมีแบบว่าโงเ่เฮงที่ดีนะคะเราอย่าไปปิดมันนะคะใครที่หัวเถิกนะไม่ต้องสนใจนะคะทุกคน เปิดไปเลยค่ะเอาลงมาปิดก็ปิดทั้งชาตินะคะไม่ได้เปิดสักทีเปิดก็เปิดไปเลยค่ะนี่ค่ะเปิ้ลก็ฉีดโบท็อกมานะคะแล้วก็ทำ ไฮฟูมานะคะทุกคนทำให้แบบหน้ายกจะสังเกตว่าหน้าเปิ้ลจะเป็นกรอบมากขึ้นนะคะก็คือฉีดฉีดนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีสนุกมากตอนทำศัลยกรรมเจ็บสนุกแซ่บอ่ะบนหน้านะคะก็จะมีคิ้วมีจมูกมีตานะคะแล้วก็ผมนะคะนี่ก็ยืดผมมาทุกคนยืดผมมาแล้วก็ฉีดโบท็อกทำ ไฮฟูนะคะแล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบว่าเลเซอร์ขนจักระแร้แล้วก็เลเซอร์บิกินี่เลเซอร์ขนน้องนะคะคือเลเซอร์เนี่ยเขาเป็นเอ่อเป็นคอร์สแปดครั้งนะคะทุกคนเปิ้ลก็เปลี่ยนเป็นเปิ้ลก็เลยใช้จริงๆเขาต้องทำเดือนละครั้งแต่เปิ้ลไปแค่หกอาทิตย์ค่ะทุกคนเปิ้ลต้องทำให้เสร็จเปิ้ลหนึ่งในหนึ่งเดือนเปิ้ลทำสี่ครั้งอ่ะทุกคน รักแร้สี่แล้วก็บิกินี่สี่ก็คือรวมเป็นแปดครั้งในคอร์สของเปิ้ลนะคะก็คือสี่ สี่ทุกคนเจ็บปวดมากเดี๋ยวเปิ้ลจะไปเล่าความแซ่บความเจ็บปวดไม่ได้เจ็บแรงขนาดนั้นมันเจ็บปวด ยังไงล่ะคือมันแบบโอ้ยมันสนุกอะเดี๋ยวเปิ้ลจะมีคลิปเล่าตลกตลกให้ฟังนะคะสำหรับไปทำแบบว่าทำบิกินี่ขนนะคะทำแบบเลเซอร์ขนอะสนุกมากนะคะทุกคนแล้วก็พร้อมกับทำตามมาเสร็จใหม่ๆแล้วก็ไปทำบิกินี่ขนมันจะสนุกขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะแล้วก็ ทำอะไรอีกล่ะ ทำอะไรอีกล่ะทำอะไรอีกล่ะลืมทำอะไรอีกล่ะเออน่าจะประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยตาคิ้วจมูกผม เอ่อถ้ามีเวลามากกว่านั้นนะคะก็ว่าจะทำหน้าฉีดหน้าให้มันหน้าใสแต่ว่ามันก็จะมีจุดมีอะไรบ้างก็เป็นธรรมชาติของคนมีอายุค่ะทุกคนแต่ตอนนี้รวมๆคือชอบมากๆนะคะชอบหน้าตัวเองมากๆแต่พอกลับมานะคะกลับมาที่นี่นะสามีเปิ้ลบอกว่าอืมตาแบบ ชอบตาเดิมมากกว่าตาแบบที่แบบมันเป็นระยะแบบ เจ็ดแปดชั้นแบบชอบแบบนั้นมากกว่าอะไรความเป็นธรรมชาติเนาะฝรั่งเขาก็จะอินในความเป็นธรรมชาติเปิ้ลก็ไม่แคร์ no สน no care นะเปิ้ลชอบเปิ้ลมีความสุขนางก็ไม่ได้ว่าอะไรนางก็แค่บอกว่าเออแบบชอบตาเดิมอะไรเงี้ยหวังว่ามันจะน่าจะลงมาเปิ้ลบอกจะไปลงทำไมก็อยากให้มันแบบ แปรวแปรวแบบนี้มันเป็นสองชั้นแบบนี้เพราะว่าฝรั่งเขาจะตาชัดอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบว่าพอมาเห็นเรามาชัดด้วยมันก็งงๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวก็ชินค่ะแล้วก็จมูกนางก็ไม่ได้ติดอะไรจมูกก็อาจจะบอกว่าดูใหญ่ไปนิดนึงเพราะว่าใหญ่เพราะว่ามันยังไม่ได้รัดแกนนะคะทุกคนมันก็ต้องรอรัดแกนสามเดือนหกเดือนนะคะแต่ว่าด้วยความโด่งพุ่งมันก็ไม่ได้แบบ ปรีดปราดมากเปิ้ลชอบมากจมูกเปิ้ลชอบเปิ้ลให้แบบเต็มสิบให้เต็มสิบเลยนะคะคือแบบ ก็ยังมีเจ็บอยู่นะคะเพราะว่าเราแก้ดึงอันเก่าออกเนาะอันนี้คือจมูกนะคะแล้วก็ ส่วนหน้าเนี่ยจริงๆอ่ะเปิ้ลอ่ะ พอฉีดโบท็อกมาใช่ไหมทุกคนแล้วแบบว่ามันมันมันรู้สึกแบบตึงๆตึงๆแต่ก็ชอบอยู่แต่ว่าไม่อยากให้มันแบบว่าเห็นชัดกรอบหน้าเปิ้ลชัดขนาดนี้แต่ว่ามันชัดมากเลยทุกคนหน้าเปิ้ลแบบว่ามีกรอบมีเหลี่ยมแบบชัดมากนะคะแล้วก็มันดูตอบนะคะแต่จริงๆเปิ้ลอยากให้หน้าแบบดูเต็มอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่ก็ทำทำไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมันก็โบท็อกมันอยู่ไม่นานเนาะเดี๋ยวมันก็ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิ้วก็โอเคคิ้วก็ชอบเปิ้ลก็มีเติมเองบ้างนะคะก็คือบอกว่าเออมีปัดมาสคาร่าอะไรเงี้ยก็คือก็โอเคอยู่ในราคาของเขาก็ไม่แพงมากแล้วก็ดีก็ถือว่าโอเคค่ะถือว่าดูเป็นแบบธรรมชาติไม่ได้แบบว่าดำปิดปีอะไรเงี้ยเปิ้ลก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ตอนแรกห่อจะทำฝังสีปากนะคะแต่ว่าพอดีแบบเป็นคนชอบทาลิปอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ทำนะคะก็เลยทำมาเท่าๆนี้ก่อนนะคะทุกคนกลับไปเมืองไทยรอบนี้ก็คือยับเยินจากการขึ้นลงกรุงเทพบุรีรัมย์นะคะเปิ้ลขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ขึ้นลงไปหาหมอขึ้นไปทำขึ้นลงเพราะว่าเคสอยู่กับคุณยายอยู่กับแม่เปิ้ลนะคะที่บุรีรัมย์นะคะเปิ้ลก็ พักอยู่บ้านเปิ้ลนะคะแล้วก็ขึ้นไปกรุงเทพบ้างลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ประมาณ หกเจ็ด ครั้งนะทุกคน หกเจ็ด ครั้งก็คือขึ้นลงก็สิบกว่าครั้งเนาะขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอยู่แต่ตามรถทัวร์เปิ้ลไม่ได้นั่งเครื่องบินนะคะทุกคนเปิ้ลนั่งรถทัวร์นะคะทุกคนทัวร์ไปทัวร์กลับบางที ไปทำตาทำจมูกเสร็จกลับเลยคืนนั้นเปิ้ลทำเปิ้ลทำเสร็จตอนประมาณเกือบสองทุ่มห้าทุ่มขึ้นขึ้นเครื่องโอ้ยสามทุ่มขึ้นเครื่องอะไรแบบโอ้ยขึ้นรถทัวร์กลับบุรีรัมย์แบบนี้ค่ะทุกคนนั่งไปน้ำตาตาเลือดก็ไหลอยู่กลับบุรีรัมย์อะไรแบบนี้ก็ทรหดน่าดูนะคะแต่สนุกมากนะคะการกลับกลับเมืองไทยรอบนี้มันสนุกนะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะได้อยู่กับครอบครัวนะคะถ้าใครที่เปิ้ลแบบไม่ได้ไปหาแล้วก็ไม่ได้ไปเจอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เปิ้ลไปทำศัลยกรรมจริงๆค่ะทุกคนแบบว่า ไม่ได้แวะไปหาใครไม่ได้ไปหาญาตินอกจากใครมาหาเปิ้ลที่บ้านก็ถึงจะได้เจอเปิ้ลแล้วก็จะมีเป็นกลุ่มเพื่อนที่เขาต้องไปส่งเปิ้ลที่สนามบินมารับเปิ้ลที่สนามบินถึงจะได้เจออันนั้นคือแบบพิเศษจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เปิ้ลก็ไม่ได้ไปหาใครเพราะว่ามันกำลังบวมอยู่ทุกคนหน้ามันบวมแล้วก็ตาก็บวมหน้าก็บวมคือไม่อยากเจอใครอ่ะใครมาหานะโอ้ยอย่าเพิ่งมาเจอได้ไหมตอนนี้คนคนแบบว่ารักสวยรักงามเนาะถ้าเกิดว่าต้องไปเจอใครในสภาพที่เราไม่พร้อมอ่ะก็ตัดใจไม่เจอเลยดีกว่าให้เขาด่าไปเลยว่าเฮ้ยมามาทั้งทีทำไมไม่เจอเออขอขอขอก่อนแล้วกันเนาะให้สวยให้กลับไปรอบหน้าหรือว่ายังไงให้สวยก่อนแล้วค่อยเจอกันนะคะใครบางคนบอกว่าไม่เป็นไรมาเหอะเออยังไม่เป็นตัวเองไม่รู้หรอกว่าเวลามันบวมเวลามันแบบว่าไม่สวยอะแล้วต้องไปนั่งคุยแล้วให้เขามามองหน้าสภาพเราแบบ ที่แบบว่ายังไม่โอเคอะไรเงี้ยมันก็ไม่โอเคเปิ้ลก็อยู่แต่กับครอบครัวเปิ้ลไปเที่ยวกินอยู่แถวบ้านบุรีรัมย์อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนแค่นั้นไม่ได้บอกว่าเอาแอค อู้ไปทะเลสวยงามอะไรเงี้ยไม่ไม่เลยค่ะรอบนี้ศัลยกรรมจริงๆตั้งใจจริงๆอยากจะเปลี่ยน จมูกตัวเองจริงอยากจะเปลี่ยนตาตัวเองจริงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ายิ่งมองกล้องนะคะตอนที่แบบว่าตาตกนะคะโว้ยเวลามองนะคะทุกคนตกลงมาแบบโอ้โหตื่นเช้ามาในตาแบบว่ามันแทบจะปิดนะคะมันมันจะมีผลในการมองเห็นของเราด้วยตามันจะดูไม่สว่างตามันจะดูหม่นหมองอะไรเงี้ยค่ะทุกคนอันนี้คิดไปเองเนาะก็อยากทำแหละเอออันนี้ก็คือทุกคนมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะพยายามอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับกำลังใจที่รอนะคะแล้วก็ส่งมาที่ Facebook ของเปิ้ลนะคะว่า รอดูคลิปอยู่รอดูคลิปอยู่อะไรประมาณนี้คลิปเปิ้ลอัดไว้เพียบเลยนะคะที่ไปเมืองไทยนะคะแล้วก็จะมีรูป แซ่บๆที่ตาบวมๆหน้าบวมๆให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะรอดูคลิปนั้นนะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะมาอัปเดตทุกคนดูว่าเปิ้ลอยู่เยอรมันแล้วจ้า เสียงแมว บ้านพังหมด <laughs> บ้านพังหมดต้องไล่ไล่กวาดไล่กวาดเอ่อทรายแมวที่เขาเข้าห้องน้ำแล้วเขาเดินออกมานะคะทุกคน ก็โอเคค่ะคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนค่ะยังมีความสุขแฮปปี้เหมือนเดิมนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะขอบคุณแฟนคลับช่องของเปิ้ลทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเปิ้ลค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน